N T C B B B นะเขาบอกว่าเวลาเขาขึ้นเสียงสูงละผมชอบเกร็งคอแล้วมันทำให้รู้สึกว่า มันเหนื่อย
อืม
มีวิธียังไงไหมที่เวลาขึ้นเสียงสูงแล้วแบบว่าเวลาเขาปีนไม่ถึงแล้วไม่ต้องเกร็งคอ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเสียงสูงคือมันต้อง ทำให้เสียงมันบางๆนะห้ามไปตะเบงหรือว่าใช้แบบช่องอกเยอะหรือว่าเสียง
อืม อืม
chest tone เพราะว่ามันต้องแบบเป็นเสียง
อืม
head
อืม
ลองทำเสียงฮูสิครับฮูแบบ
อู
อันนี้ลง chest แต่ถ้าเกิดเราให้มันขึ้นไปข้างบน
อืม อู อ๋อ
เห็นป่ะ
อืม
มันก็คือจะบางลงแล้วพอเราทำแบบนี้ก็คือรู้สึกไหมว่ามันอึดอัด ถ้าเกิดใช้เสียงบางๆไม่ใช่ก็คือให้เปลี่ยนจากเกรงคอมาเป็นเกรงหน้าท้องครับ
ไม่นะ หน้าท้อง อันแนะนำวิธี
อ่ะ ก็คือเวลาเรา
การเกร็งหน้าท้อง
ครับเวลาหายใจเข้าก็คือหน้าท้องเราต้องขยายออกใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาเกรงหน้าท้องก็คือเวลาเราร้องเพลงนั่นแหละก็คือเกรงเอาไว้เหมือนแบบท้องเรายุบไปแต่ว่าเราต้องมีแรงต้าน
อืม อืม
เนี่ยคือการเกรงหน้าท้องเราลองมาร้องเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวแบบว่า
อืม
ใช้ chest voice เยอะ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอ
ๆแล้วก็ยัง
อ้างว้างยังเสียใจ
อ้างว้างยังเสียใจเหลือโอ้ยเห็นไหมมันจะเกิดอาการเกร็งแต่ถ้าเกิดร้องให้ดีคือให้รู้สึกเสียงมันบางลง
อึดอัด แน่น อะยังไง
ลองดู งั้นลองร้องแบบที่เสียงบางๆสบายๆ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือมีแต่ความเงียบเหงา